เฮ้ยเฮ้ย ดูดู ยวบยวบ
อ๋อมันกินเขามุมปาก เบ็ด
ใส่งามๆเลย
เอาหมดว่ะ ขอหน่อยก็วะ นั่นมัน ไม่มีปลาสวบนะ เงียบโพด
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้โห ครับครับ เอาแล้วเอาเด้อ เอาดีๆเอาดีๆเดี๋ยวหลุด
โอ
โอ้โห้ ยูฮู
กินไปกล้อง
อืม
โอ้โอ้
โอ้ใหญ่ใหญ่กว่าเมื่อกี้อีกเนี่ยนี่
ใจเย็นใจเย็นโอ้โอ้
จับดีๆจับดีๆ
สามสี่ห้าหลังสองโตแล้วพี่น้องเอ้ย มัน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 
เงียหวกเนาะรอบนี้ มันแล้วเงียหวก โอ้อันนี้ว่าติด นี่คือปะ คือย้อนจังสิมันแม่นอยู่บ่ เบิด ข้างหลังเหลืออยู่ เอาเด้อเอานะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเขียดก่อน เอาไปแล้วบ่ทัน ใส่ดู เป็นยังไงหืม
โอ้ไม่สู้เลย
โอ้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 หืม เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆเช็ด นี่
ใส่สวยอยู่
สวยสวยงาม
ใส่ถุงก่อนกดในถุงดีกว่า
อู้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 เอาดีๆเอาดีๆ เออ
ตามจะขาด
ข้างหลังติ นี่ปะ โอ้โห อ่อนยวบเลย เอาอีกแล้ว เอาละ ขึ้นนิ่งแท้ อยู่ปะ อือหืออือหืออือหือ โอ้โหใหญ่ด้วย ใส่งามแห้งเลย โอ้ย เอาดีๆเอาดีๆทางนี้ก็น้ำคือกันเด้
เออเข่าตาสิไม่มีรุด เนี่ยเบ็ด มันต้องเข่าตาสิมันยัง
ใส่พ่อสวยๆเอ้ย
เรียบร้อยแล้ว สี่แม่ ยังปลาตีวะ ตีก็กินให้เราหรือวะใหญ่บวมดอก
พี่ก็ยะ
อยู่
อยู่วะเนาะอยู่อยู่โอ้โหบวนน้ำบึนๆเลย โอ้โหเทียดเอาดีๆใหญ่ตัวใหญ่ อืมโอ้โห ป๊าด สุดสุดสุด
อ๋อเขาซบแข็งไม่รอดแล้ว
สุดจริง สุดจริง
โอ้
หลังสุดท้าย หลังสุดท้ายครับ
อืมเรียบร้อย พี่น้อง เรียบร้อย
โอ้หลังสุดท้ายโคตรหมันเกือบยางมาพอหา เกือบว่ายางมาหาเนาะ
เขียดมาใส่ได้เลย
โอ้
พวกอะไรหรอวะ เอ๊ะ พยายามเสร็จแล้ว
ยัง ปลาหยา
สวยๆในปลามันขึ้นมา ชนไอ้นี่พอดี คุณนักตึก
โอ้หกตัวก็ใช่แล้วนะดู ของแท้แล้วซ้ำนี่ นั่นน่ะ จะใส่งามๆเด้อเนี่ยสุดท้ายใหญ่กว่าหมู่เลย รอรุ่นขากลับ